สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะมา แนะนำกิจกรรมของ นอกวังกันนะคะ กดเข้ามาตรงนี้ ตรงออกวังนะคะ ตรงนี้ โอเค กดไปเลย การออกนอกวังก็ จะมี อยู่หลายรูปแบบให้เราทำกิจกรรมเลย ก็อย่างเช่นแคน การเข้าแคนก็จะมีให้สมัครเนาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ กิจกรรมของแคนก็จะมีการ ตีบอส ของระดับต่างๆ อย่างเช่นอันนี้ตีบอสก็ จะเป็นแบบไง จะเพิ่ม EXP ให้แคนแล้วก็เพิ่ม การบริจาคของเรา อะไรประมาณนี้ ส่วน การบริจาคของเราก็จะสามารถมาแลกตรงนี้ได้ แลกเหรียญเงิน พลังชี่แล้วก็ ปุ๋ย แล้วก็พวกหมวกพวกชุดคาดเอวอะไรอย่างนี้ไปไว้อัพผู้ติดตาม เนาะ ต่อไปก็ วังจงกง การเคารพ กดที่การเคารพเลยค่ะแล้วก็ จะมีคนต่างๆให้เคารพเลยก็จะมีฮองเฮาก็กดไปที่ฮองเฮาแล้วเขาก็จะมีกดรับเงิน รับเงินก็จะขึ้นอยู่กับ ระดับของเราเอง แบบ ซูเฟยเชื่อเฟยอะไรอย่างนี้ก็จะได้รับเงินเยอะขึ้นไปอีก แล้วก็ การประลอง การประลองนี่คือเหมือนกับว่าการมีปากเสียงกันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะประลองให้ดู กดคำว่าสาร แล้วกดเลือกตัวใดตัวหนึ่ง กดเลือกตัวนี้จะตีตัวนี้ โอเค กดเข้าไปเลย ถ้าเกิด ชนะกัน3รอบติด เขาก็จะให้สุ่มรางวัลนะคะ การสุ่มรางวัลแล้วก็จะ กดเลือกอันไหนก็ได้แล้วแต่เราเลย ฝนกดอันนี้โอเค เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูไปเรื่อยๆเลย ไอ้ที่มันขึ้นผิดกฎตะกี้มันหมายถึงว่ากดซ้ำย้ำๆเขาห้ามกดซ้ำเนาะ โอเค ถ้าเกิดเรากดโจมตีก็จะกดโจมตีพวกชาวบ้านจะดีกว่า เพราะว่าพลังของผู้ติดตามชาวบ้านจะน้อย เยอะมาก โอเค เอาแพ้ละ ส่วนตรงนี้ ก็จะคือประวัติว่าเราไป ตีใครบ้าง หรือว่า เขาตีเราอะไรประมาณนี้เนาะ เอาเนี่ยไม่ดี ประมาณนี้เลยค่ะ งั้นก็ต่อไปร้านเสื้อผ้า อันนี้คือ ชุดหัวโจวง ก็จะให้สะสมชุดต่างๆ ชุดสวยๆ อัพ power อะไรประมาณนี้ ส่วนปักก็คือการปักผ้าเนาะ ก็จะมีด้ายอยู่ตรงนี้ นี่ ได้อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ฝนมีแค่3ด้ายเนาะ ฝนจะลองปักให้ดู ถ้าปักก็คลิกตรงนี้ คลิกตรงคำว่าเพื่อปัก แล้วก็กดคำว่าปักไปเลย โอเค มันก็จะเพิ่ม การปักให้เราตรงหลอดสีชมพู ตรงนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดเราอยากได้เพิ่ม ก็กดตรงคำว่า quest ตรงนี้เขาจะให้เราทำ quest ฝนลองกดให้ดู จะมี quest ต่างๆเลย นี่ ถ้าเราทำ quest สำเร็จเราก็จะได้เพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องรอเวลาหน่อยเนาะ เพราะมันจะมีเวลาบอก หรือถ้าเราจะไปเก็บของเพื่อนก็ได้ เก็บของเพื่อนก็เข้ามาตรงนี้ ตรงคำว่าอันดับ ก็เข้าไปเลย ก็จะมีให้เก็บของเพื่อน เช่นคนนี้ เก็บไปนี้ เก็บของเพื่อนก็ไม่ต้องไปเก็บมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนเขาก็ต้องทำ quest เหมือนกันเนาะ เก็บอย่างละได้ก็พอละ โอเค ร้านเสื้อผ้านี้ก็คือ จะให้เราซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ไปเล่นในหมีหุ้ย เพื่อเอาผ้าจากที่รักเนาะ โอเค เพียบเลย ต่อไปต้นไม้ขอพร เอากดเข้าไปเลย ก็จะมีทั้งใช้ทองแล้วก็แบบใช้ใบเงิน ถ้าเกิดเราเติม VIP ไปถึงเติมไง เติมแบบเป็น VIP อย่างเงี้ย VIP 1ขึ้นไปเงี้ย ก็จะแบบ ตามจริงขอพร10ครั้งก็ต้องใช้ใบเงิน10อัน แต่เขาจะลดให้เหลือ90อันพอ โอเค ส่วนทองเขาก็จะลดให้เหลือ จาก 1,000 เป็น900ทอง อะไรประมาณนี้ โอเคเนาะ การสุ่มก็จะได้ชุด ถ้าเกิดการสุ่มใบทองก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ต้นไม้ขอพรแบ่งเป็นใช้ทองและใช้ใบเงิน ใช้ทอง1ครั้งจะได้รับบัตรขอพร1ใบ ใช้ ใบเงิน1ใบจะได้รับ เศษบัตรขอพร1ชิ้น ก็ถ้าเรา มันจะมีการใช้ทองใช่ไหมก็ ทองสุ่มรับชุด ก็จะมี1ดาว จะได้0คือไม่ได้เลย 2ดาวก็จะมีโอกาสได้ 58% 3ดาวก็จะมีโอกาสได้ 35% 4ดาวก็จะได้แค่ 5% 5ดาวก็จะได้ 2% หน่อย ส่วนใช้ใบเงินสุ่มก็1ดาวก็จะมีโอกาสได้เยอะมากกว่า เป็นดาวนี่หมายถึงแบบดาวของชุดอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดยิ่งได้5ดาวอย่างเงี้ยก็จะยิ่งชุดก็จะยิ่งสวย โอเคเนาะ ต่อไปวัดต้าหลี่ วัดต้าหลี่นี่คือการลงโทษ ศัตรู ที่แต่ละด่านที่เราเล่น ไปถึงด่านที่10อะไรมานี้อย่างเช่น1-10อย่างนี้ก็จะมีศัตรู <coughs> ก็จะมีศัตรูเนาะเนี่ยเราก็กดไปที่ตัวศัตรูได้เลย แต่ว่ามันต้องใช้การเคารพที่ได้จาก พอเราผ่านด่านที่10อะไรประมาณเนี้ยเราก็จะได้สีเขียวๆนี้มา100แล้วก็ ลองกดมาตรงนี้ดู กดมาตรง ข้างล่างนี้แต่ละคนดูนะคะ ลองกดดูแล้วเขาจะมีบอกว่า พอเราสั่งสอนคนเนี้ยเราจะได้อะไร คนที่1เขาก็บอกว่าเขาว่าใช้ความเคารพแบบ10สั่งสอน10ครั้ง มีโอกาสได้พลังชีเงินสมุนไพรอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนการออกเมือง คือการเดินทางไปสู่ที่ต่างๆ ก็จะได้รางวัลได้รางวัลกดตรงที่คำว่ารางวัล ก็จะมีแมววัชพืชไม่ใช่วัชพืชสิ วัตถุดิบหายาก แล้วก็ รางวัลที่รัก อะไรประมาณนี้จะได้ตามที่ว่าเราไปท่องเที่ยวที่ต่างๆ เนี่ยท่องเที่ยวตรงนี้ สมมุติตัวละครเล็กๆของเราเดินมา ตรงนี้ ศาลาเทียนซิน เราก็จะเข้ามาดูรางวัล ว่าเราได้อะไร นี่ เราก็จะได้แมวหนึ่ง วัตถุดิบระดับสูง แล้วก็วัตถุดิบที่คัดสรร วัตถุดิบหายาก แล้วก็ ของรางวัลที่รักของอลันดี แล้วก็ของรางวัลที่รักของเจิ้น แล้วก็ แต่งหน้า เดี๋ยวแต่งหน้านี่จะบอกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คืนจำนวนการจัดภายใน แล้วก็ดอกกุหลาบ เมล็ดพันธุ์กุหลาบ โอเค แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคืองานอดิเรก กดมาที่วังจงกงเนาะ มันจะมีคำว่างานอดิเรกอยู่ งานอดิเรกก็คือ ประมาณว่าไง การไปแกล้งคนอื่น ประมาณนี้ สมมติฝนแกล้งคนนี้ ก็เลือกเลยว่าเราจะแกล้งว่าไง ฝนแกล้งอันนี้ก่อน ปึ๊บ เราก็จะได้เงิน แล้วก็บวกเจ้าเล่ห์อีกหนึ่งด้วย ก็หมายว่าเรา แกล้งคนที่ไม่ชอบก็ได้ หรือว่าเราแกล้งเพื่อทำกิจกรรมของเราก็ได้ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือการแต่งหน้าให้น่าเกลียด เดี๋ยวฝนจะแต่งให้ดู คือกด ใช้2นิ้วก็กดย้ำๆ โอเค รอมันออโต้ก่อน ถ้าการแต่งหน้าคือเราจะได้พลัง ชี่อีก 1,000 แล้วก็บวกเจ้าเล่ห์อีก2 ต่อไปการขัดขวาง ปึ๊บ เราก็จะได้เงินอีก 1,000 แล้วก็เพิ่มเจ้าเล่ห์อีก3 ต่อไปการแกล้ง การแกล้งนี่น่าจะเป็นการแกล้งที่รักมากกว่าเนาะ อย่างเช่นฝนจะแกล้งเป็นกบ ไปแกล้งที่รักของคนที่เราเลือก อันนี้ฝนแกล้งอรันดีของเขาไป การขัดขวางนี่น่าจะเป็นเหมือนกับว่า ถ้าเป็นการขัดขวางน่าจะเป็นการพูดไม่ค่อยชัดมากกว่าเนาะ โอเคค่ะ ปึ๊บ แล้วต่อไปก็มีอะไรล่ะ แล้วก็จะมีการแต่งตั้งเนาะ มันจะมีให้กดตรงของขวัญอยู่ นี่ ก็คือมันจะทำ quest ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันฝนจะลองกดให้ดู อันนี้ฝนได้ละ มันจะมีให้แต่งตั้งอยู่ ก็กด ก็คือแต่งตั้งคือจะส่งผู้ติดตามไป แล้วเราก็จะได้ของรางวัล โอเค แล้วก็ฝั่งตรง ซ้ายมือ ก็จะมี กิจกรรมที่แบบว่าเป็น กิจกรรมรายเดือน รายสัปดาห์อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีแพ็กเกจพิเศษ ก็คือเขาจะลดราคานั่นแหละ พวกนี้ โอเคเนาะ เดี๋ยวฝนลองกดเข้าไปดู อย่างเช่นอันนี้เขาก็จะใช้ทองซื้อได้ นี่คือลดราคา นี่แพ็กเกจ VIP ก็คือถ้าเราเติมถึง VIP 2 เราจะได้รับผู้ติดตามคนนี้ ได้เลย เนี่ย จะมีให้ต่าง การเติมก็เงินก็จะยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆแหละ แต่ถ้าเราอยากได้ผู้ติดตามฟรี เราก็ต้องเล่นอันดับสนม แล้วเราก็ต้องได้ชิ้นส่วนพวกเขามา นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูนะคะ นี่ เราต้องสะสมชิ้นส่วนตรงนี้ นี่ ให้ครบ10 แล้วเราก็จะได้รับผู้ติดตามฟรี ให้เราเลือกเลยว่าเราอยากได้ไหน คนนี้ คนนี้ คนไหนก็ได้ มีแต่รูปงามทั้งนั้น เหรอ <laughs> คลิปนี้ก็ จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดฝนพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เขิน